ภายในงานนะครับ พระอาจารย์พระมหาเสกสรร จิรภาโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำประกอบพิธีกรรมนะครับในช่วงภาคเช้า เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธุชนทุกท่านพร้อมใจกันตักบาตรถวายภัตตาหารและน้ำปานะเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปภาวดี ฟูรุโซะนะครับ กัลยาณมิตรโกโต ทากาชิ และกัลยาณมิตรจิราภรณ์ คุเรหะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ ทิพย์ชโนไทย เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต กัลยาณมิตรปภาวดี ฟูรุโซะ และกัลยาณมิตรบุปผา สุมมาศ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายน้ำปานะแด่พระธรรมยาตรา จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพครับได้น้อมถวายภัตตาหารบูชาข้าวพระทิพยบุปผามาลาสวรรค์และทิพยพลาผล ถวายเป็นพุทธบูชา และพร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเผยแผ่วิชาธรรมกายครับ โดยมีกัลยาณมิตรณสพร ฮาชิสุเมะ และกัลยาณมิตรจิราภรณ์ คุเรหะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญน้ำมันก๊าซนะครับ เพื่อเป็นเชื้อเพลิง เพิ่มความอบอุ่นให้เกิดขึ้น โดยมีกัลยาณมิตรสุภาดี คาวาคามิ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ ส่วนกัลยาณมิตรเขมิกาคล้ายประเสริฐ เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้นะครับ สาธุชนทุกท่านก็น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และรับของขวัญที่ระลึก เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ